มายเมทเนท ได้รับรางวัล Thailand Social Award เป็นที่รู้จักของใครหลาย ๆ คนสำหรับ มายเมทเนท แฟนหนุ่มของเอวา ยูทูบเบอร์คนดัง ล่าสุดบริษัทไวท์ไซต์ประเทศไทยจำกัด บริษัทเทคโนโลยี ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ด้านการวิเคราะห์ข้อมูลตลาด ได้จัดงาน Thailand Social Award ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 11 ค่ะ พร้อมมอบรางวัลให้กับเหล่าคนโซเชียลในประเทศไทยหลายสาขา ซึ่งผู้ชนะในกลุ่ม Best Creator Performance on Social Media สาขา Variety ได้แก่ มายเมทเนท ซึ่งงานนี้นะคะ เมื่อประกาศอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย ก็ทำเอาดราม่าสนั่นไปทั่วโลกโซเชียลเลย ชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบ มีการแชร์ภาพชนะรางวัลนี้ไปกว่า 1.7 พันครั้ง ส่วนใหญ่มองว่าไม่เหมาะสม แล้วก็ดูไม่มีมาตรฐานที่ถูกต้องในการพิจารณารางวัล